ถ้าวาดไม่เก่งแต่ว่ารักในการวาดรูปมากควรทำยังไง เราก็คิดว่าเราวาดรูปไม่เก่ง เรารู้สึกอย่างนี้ตลอด ต่อให้ใครจะบอกว่าอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ โอ้ยทำได้ปะล่ะ เอาตรงๆ คุยกันตรงๆทำได้ปะล่ะ ธรรมดาของคนเราที่ที่อยากจะเห็นการเติบโตของตัวเองอะอยากจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเสมอเสมอ แล้วเรากับคนอื่นเนี่ยก็ดันมีที่มาที่ไปไม่เหมือนกันด้วยดิ การเดินทางมันก็มีเส้นทางของใครของมันใช่ไหม บางคนเก่งเร็ว บางคนเก่งช้า มันแล้วแต่จังหวะชีวิตของใครของมันเลย อาจจะรู้สึกว่าไม่เก่งในวันนี้ แต่สิ่งที่เธอทำอยู่นั้นน่ะ มันมีค่ามากๆสำหรับตัวเธอเลย การวาดรูป การชอบในการวาดรูปน่ะ มันให้อะไรกับเธอนะ มันทำให้เธอมี passion มันทำให้เธอมีความสุข มันทำให้ชีวิตของเธอ happy ใช่ไหมล่ะ เธอกอดสิ่งนั้นไว้แน่นๆเลย กอดไว้ แล้วก็ค่อยๆเดินหน้าไปช้าๆนะครับ ช่างหัวอีจอย อีจุ๊บ อีแจงที่มันจะวิ่งไปตรงนู้นแล้ว ไม่เป็นไร อันนี้จังหวะในการเดินของเรา เรากอดสิ่งที่เรารักไว้ เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันจะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้โดยที่หัวใจไม่แตกสลายไปซะก่อน ดอกไม้ของเราที่มันบานในวันนี้มันอาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่เท่าคนอื่น แต่ว่ามันทำหน้าที่ของมันแล้วก็คือเบ่งบานในแบบของมัน แล้วคนที่ควรที่จะชื่นชมปรบมือให้กับมันมากที่สุดก็คือตัวเธอเองนะ ทุกคนคิดว่าไงครับ มีคำถามมีคำตอบพิมพ์มาคุยกันครับ